มาแล้ว โอ้โห ซ่อนสกายเลยนะ มา กินน้ำเพิ่มพลังละ ต่อกันยาวๆ ชินโนโจไหนเอ่ย ต้องเข้าดันเจียนไหมครับเนี่ย ไม่มีต้องเข้าดันเจียนฮะ ไหนเน่อยู่นี่ไง
何してるんだ。
พวกคุณทำอะไรนะปล่อยชินโนโจนะ
そこの者、
อยู่กับทางพวกเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
直ちに同行。
どうしてシャブ行様が。
ที่แท้ก็เป็นผู้นำของสำนักยาชิโร่นี่เอง
いや、俺たちを動かせるのは旦那様だけ。
เราฟังคำสั่งของนายท่านเท่านั้น และทำงานให้นายท่านคนเดียว
そうですか。
งั้นเหรอ งั้นขออภัยที่ต้องเสียมารยาทแล้วล่ะ
ならば、覚悟なさい。
โอ้โห น่าหล่อเหลือเกินนะ ไม่ได้เอาตัวละครอะไรมาให้ใช่ไหม จะเป็นของผมอยู่นะ โอเค
隊列隊列。
แปะไฟ
風を知れ。
จับรวบ
総流水泳。と、風の赴くままに。はっ。や。はっ、行こう。
เอาระเหยไปกิน เฮ้ยหลบหลบอะไรทำอะไร
いざ、はっ。
จับรวบ แล้วก็เอาระเหยไปกินซะ อ้าว ไม่ทัน ตายซะแล้ว
くそ、引くぞ。
บ้าจริง พวกเราไปกันเถอะ
早く旦那様にこのことを伝えないと。
ต้องรีบไปบอกนายท่านเดี๋ยวนี้ เฮ้ย อย่าดีนะ
追わなくて結構。
ไม่ต้องตามหรอก
魚を釣るには餌が必要です。
ถ้ามีเหยื่อก็ย่อมมีปลาปล่อยพวกเขาไปเถอะ
それよりも、
ดูเหมือนพวกเขาจะทำกุญแจตกระหว่างต่อสู้นะ
彼らは先ほどの戦いで鍵を落としていました。
พวกเรารีบไปช่วยชิโนโจออกมาก่อนดีกว่า
まずは新之丞を救出します。ただ、
แต่การต่อสู้วุ่นวายมากเลย
激しい戦闘だったので鍵を見失ってしまったようです。
มันถูกเตะไปที่ไหนแล้วล่ะ
お、
เอ๊ะทานุกิเหรอ
もしかして
คงไม่ถูก
タヌキが持ってったんじゃない。
ทานุกิออกไปแล้วหรอกนะ
ええ、追いかけましょう。
รีบตามไปดูกันเถอะ เอาแล้ว จะให้จบไวๆก็ไม่ได้
と。
วับ ไปนะ ไปไหนวะ เอาไปไหนแล้ววะ เอาเอ้ย ตายยิงไม่ดีอยู่ด้วย วับ วับ สแกน รู้สึกตรงนี้มันแปลกๆ
それ。
น่าว่าแล้วเชียว วับมา สแกน สแกนอีก น่า จะเอาอีกไหม อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น กุญแจนี่เจอละ ได้แล้ว
本当にありがとうございます。
ขอบคุณพวกท่านมากขอบพวกเธอมากนะขอบคุณจริงๆฉันกลัวแทบแย่เนี่ยพวกเขาบอกว่าจะโยนฉันลงไปทะเลพร้อมกับกรงอ่ะ
助かりました。危うく溺れ死ぬところでした。彼らは私を檻ごと海に放り込む。そうだ。
ไม่สิงานแต่งของคุณหนู
お嬢様の婚姻ですが、
ฟังฉันนะมีคนต้องการฉวยโอกาสทำเรื่องไม่ดีในงานแต่งของคุณหนู
何者かがそれを利用してよからぬことを
落ち着け、新之丞。
ใจเย็นก่อนชิโนโจเรื่องนี้พวกเรารู้แล้วล่ะ
そのことならもう。
え？
ฮะ
はい。
เรื่องนี้เราก็พอจะรู้แล้วแหละนะ
その件でしたら私たちも気づいていました。
ตอนนี้เรื่องราวเป็นไปคล้ายกับที่ฉันคิดเอาไว้เลย
ここまでのこの計画の首謀者は
คนที่คิดแผนนี้ย่อมไม่ลามือแค่นี้หรอก
そう簡単に諦めないでしょう。
อีกไม่นานพวกเขาก็จะต้องดำเนินแผนขั้นต่อไปแน่นอน
すぐに新たな策を講じてくるはずです。
พวกเราเองก็มาหาวิธีรับมือกันเถอะ
シャブ行様が
ท่านผู้นำสำนักยาชิโร่
自ら手を貸してくれるんですか？
ท่านจะเข้ามาแทรกแซงด้วยตัวเองงั้นเหรอ
この件は三奉行にとどまらず、稲妻全土に関わる一大事。
เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อสามสำนักมหาอำนาจและข้องเกี่ยวกับความมั่นคงของทางอินาซึมะเพราะฉะนั้นจุดยืนที่เป็นกลางของฉันจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้
私の中立的な振る舞いもここまでです。将軍様は
ท่านโชกุนเกลียดเกมเจ้าเล่ห์
昔からくだらない権力争いを嫌悪していました。
เหลี่ยมชิงอำนาจที่น่าเบื่อหน่ายมาโดยตลอดในฐานะผู้ใต้บัญชา
将軍様の臣下たる奉行として、
ของโชกุนจะมีหน้าที่จัดการปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้
私はこの件を
そうなのですか。
ก็มีเหตุผล
新之丞、
ชิโรโจคุณอย่าเพิ่งกลับไปจะดีกว่า
とりあえず今は戻ってはいけません。
หาที่หลบซ่อนตัวไปพลางๆก่อน
どこか旅人さんにパイモンさん、
นะทางไพมอนพอเราไปรีบไปจากที่นี่กันเถอะ
我々もここを
おや、
โอ้
これはこれは、
นี่มันท่านผู้นำสำนักเจอชิโร่นี่นะ
シャブ行様ではありませんか。あなたが理由もなくここに現れ、
นี่ว่าท่านมาที่นี่โดยไม่ทราบสาเหตุ
私の部下に怪我を負わせたと聞きましたが、まさか、
และยังทำร้ายคนของข้าด้วย ท่านคงไม่ได้วางแผนทำอะไรไม่ดีหรอกใช่ไหม
何か企んでいらっしゃるのでしょうか。
เวลาพูดอะไรก็ดูตัวเองหน่อยนะ
いえ、
บังเอิญได้ยินมาว่ามีคนใช้อำนาจในทางที่มิชอบ
死刑が行われていると小耳に挟んだものでして、
ข้าในฐานะผู้เจ้าหน้าที่ผู้ที่มีความรับผิดชอบประจำนะ
責任ある稲妻の後人として
อินาซึมะคงไม่อาจทนดูมองเฉยๆได้หรอก
見過ごすわけにはいかなかったの。たとえ新之丞があなたの家臣であっても、
แม้แต่ชิโนโจ จะเป็นลูกน้องของท่านแต่กฎหมายก็ไม่
好き勝手にできるという法はありません。
ได้ให้ท่านมีอำนาจบาตรใหญ่จนจัดการเขาได้ตามอำเภอใจ
死刑？
ใช้อำนาจในทางมิชอบ
死刑だなんてとんでもない。
แบบนี้เรียกว่าอำนาจในทางมิชอบได้ยังไง
これはただのお仕置きです。
ก็แค่สั่งสอนเท่านั้นเอง
あの雑輩、
ลูกกระจอกคนหนึ่ง
どういうわけかお嬢様のもとへ行き、
วิ่งหน้าตั้งไปหาคุณหนูอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเขาก็เอ่ยปากพูดเรื่องเสียมารยาทที่ไม่มีให้ไม่เป็นเรื่องอีก
自分勝手で失礼なことを口走ったのです。身の程知らずも甚だしい。
คิดว่าไม่เหมาะสมหรืออย่างไร
そのせいでお嬢様はひどく怯えていらっしゃる。
คุณหนูน่ะตกใจแทบแย่เลย
つまり、
ใจท่านเก่ามา
彼がそのような行動をとった理由を
ท่านก็ จะบอกว่าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้เลยสินะแล้วเหตุใดจึงมาพูดว่าอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยได้ล่ะ
あなたはわからないのですね。そうでなければ、どういうわけかなんて
こちらはあらぬことをいろいろと吹き込まれたのです。
ก็การแต่งงานของตระกูล
わけがわからないのも当然でしょう。
เป็นเรื่องที่ดีของสองตระกูลเป็นเรื่องที่ดีแต่กลับถูกเจ้าลูกกระจอกที่คิดว่าตัวเองฉลาดนั่นเข้ามาทำวุ่นวายไปหมด
両家の婚姻は実にめでたいことですが、あの小賢しい男のせいで
ถ้าไม่เรียกว่าตัวเองไม่มีปี่มีขลุ่ยเขาลางอะไรมาก่อนแล้วจะเรียกว่าอะไรได้ล่ะ
ことが複雑になってしまいました。柊様が九条家へ嫁いだとしても、
ถึงคุณหนูฮิรากิจะแต่งเข้าตระกูลคุโจแต่เธอก็ยังเป็นคุณหนูใหญ่ของตระกูลฮิรากิและเป็นคนที่ได้รับความนับถือมากที่สุดในสำนัก
柊家のお嬢様であることに違いはありません。勘定奉行で最も地位あるお方のままです。
คานโจอยู่วันยังค่ำ
もちろん私たちも誠心誠意を尽くして彼女に仕え、後顧の憂いを断つのにお力添えします。
แน่เหรอ แน่นอนว่า เราก็ต้องรับผิดชอบ ให้ใช้รับใช้เธออย่างซื่อสัตย์ และขจัดเรื่องกังวลต่างๆในอนาคตให้หมดสิ้น
責務を果たすのが我々の原則。
การอุทิศตนปฏิบัติหน้าที่คือหลักการของเราแต่เจ้าลูกกระจอกคนนั้น
それを守るどころか、あの男はお嬢様の心を乱した。
มันไม่ได้เรื่องแบบ เจ้าลูกกระจอกนั่นไม่รู้เรื่องแบบนี้ด้วยซ้ำแถมยังกล้ายั่วโมโหคุณหนูอีกเขาไม่เจตนาอะไรกันแน่
彼は
ถือซะว่าเขาเป็นคนเลือดร้อนก็แล้วกัน
情熱的な男であったがゆえに過ちを犯したのです。
แต่คนสูงส่งอย่างท่าน
しかし、
ก็ไม่ควร มีความคิดแบบลูกกระจอกคนนั้นนะ
あなたのように高貴なお方であれば。
บ้าจริงพูดเป็นตุเป็นตะน่าโมโหใช้จริงๆแต่ก็หาช่องโหว่ได้ยากจริงๆนั่นแหละ
そういえば、
เพราะถ้าพูดเช่นนี้
ふと思い出した話があります。
ข้าก็นึกขึ้นได้ถึงเรื่องบางอย่าง
社奉行について以来、
ตั้งแต่ข้าเริ่มทำงานในสำนักยาชิโร่
私は毎日のように興味深いものを見聞きしてきました。
ก็มักจะเจอเรื่องที่น่าสนใจอยู่มากมายทุกวัน
ある外国の商人から聞いた話によると、
พ่อค้าชาวต่างแดนบอกข้าว่ามีนกชนิดหนึ่ง
とても長い舌を持つ鳥がいるそうなんです。
มีลิ้นยาวมาก จนสามารถดึงออกมาเป็นผูกปมได้ถึง2 รอบ
その舌、あなたも博識なお方。
ท่านเป็นคนที่มีความรู้อยากลองเดาดูไหมว่านกหายากชนิดนี้เอาไว้ทำอะไร
そのような希少な鳥が普段どういった目的で使われるか当て
は
เป็นสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้ดูชมที่เอาไว้ดูไว้ชมงั้นเหรอ
観賞用の愛玩動物ですか？
この鳥の面白いところは、
พูดได้น่าสนใจดีนี่ นกชนิดนี้เนี่ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
飼うことができず、
และก็ไม่มีประโยชน์อะไรด้วย
何の役にも立たないところでして。
ต่อให้มาจับมันได้ก็ทำได้แค่ตัดลิ้นไว้และโยนมันออกไปข้างนอกหน้าต่างเท่านั้นแหละ
仮に捕まえたとしても、なぜなら皆、
เพราะทุกคนต่างพูดว่าถึงจะมีลิ้นยาวขนาดนี้แต่ชอบต่อล้อต่อเถียงแถมยังส่งเสียงดังโหวกเวกโวยวายไม่หยุดก็ตาม
口を揃えてこう言うのです。舌が長く、へりくつばかりこねて騒いだ挙句、すべてはったりであっ。
แต่ความจริงแล้วน่ะมันก็แค่วางมาดใหญ่โตเท่านั้นแหละโอ้โหอย่างเจ็บ
な、
ท่านผู้นำสำนักยาชิโร่ถ้ามาที่นี่เพื่อเยาะเย้ยสำนักคานโจงั้นเหรอ
社奉行様ともあろう方が我々勘定奉行を揶揄するためにここ。
いえ、とんでもありません。
ใช่ที่ไหนล่ะในใจของข้าน่ะ
勘定奉行の皆様は
ทุกคนในสำนักคานโจต่างก็เป็นคนดีซื่อสัตย์
いつも実直で、
และเป็นคนที่ทำหน้าที่อย่างดีเสมอมา
自身の責務を果たす全力。まさか、
คนแบบนี้ไม่ควรจะเป็น
あなたのような方が人を煙に巻いたり、
แบบให้ไม่ควรจะเป็นแบบท่านก่อเรื่องอื้อฉาวปัดความรับผิดชอบเพียงเพื่อหาผลประโยชน์เพื่อหาเหตุผลที่ให้
重箱の隅をつついたりするとは思いもしませんでした。その上、柊様を勘定奉行から引きずり下ろそうと画策する。
คุณฮิรากิลงจากตำแหน่งของสำนักคานโจนะ
社奉行様、
ท่านผู้นำสำนักยาชิโร่
その発言に証拠はあるのですか？
จะพูดจาอะไรก็ต้องมีหลักฐานหน่อยนะ
目の前に証人がいるではありませんか。
หลักฐานก็อยู่ตรงหน้าเราอยู่แล้วทั้งคู่แล้วไม่ใช่หรือไงตัวอย่างเช่น
あなたは
พยานปากสำคัญคนนั้น
彼が核心をついたのを知って
ท่านเห็นว่าเขาพูดถึงประเด็นสำคัญ
慌てて口封じをしようとしましたね。
ก็เลยรีบกำจัดเขาทิ้งซะ
おや、松浦家は名家だというのに、
ตระกูลมัตสึระ ก็ถือว่าเป็นตระกูลใหญ่
忠誠心は臣下である彼に遠く及ばないようです。
ตระกูลโตที่มีชื่อเสียงแต่พูดถึงความภักดีแล้วคิดไม่ถึงเลยว่าจะสู้คนธรรมดาสักคนไม่ได้ด้วยซ้ำเคยทั้งศึกษาเล่าเรียนและรับราชการมาก่อนแท้ๆแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะใช้ลูกไม้ตื้นๆ
せっかく教育を受けて官僚になったのに、表沙汰にはできない悪巧みばかりするなんて、
อยู่ในมือมืดเท่านั้น
賢いと言うべきか、
ข้าควรจะพูดว่า
愚かだと言うべきか。
ท่านเฉลียวฉลาดหรือโง่งมดีนะ
将軍様のために働いてきたあなたは、
ท่านทำงานให้กับท่านโชกุนทั้งที
周りの優秀な人々からちっとも学ばず、
นอกจากจะไม่สามารถเรียนรู้ความเป็นเลิศจากคนรอบข้างได้แล้ว
利益に目がくらみ、
ยังถูกผลประโยชน์เล็กน้อยบังตา
自らの前途を断ってしまう。
ทำลายอนาคตของตัวเองอีก
松浦様、
ข้าไม่ได้โกรธหรอก
私は決して怒ってなんかいませんよ。
ท่านมัตสึระข้าแค่รู้สึกเศร้าใจแทนท่านนะ
むしろ、あなたのことを。
ははは。
งั้นเหรองั้นเหรอแล้วคนที่ฉลาดอย่างท่านจะทำอะไรข้าได้ล่ะ
ああ、そうです。では聡明なあなたは、これは我々
นี่คือเรื่องภายในตระกูลสำนักคานโจ
勘定奉行の問題。こちらで何とかします。
เรามีที่จะ การเรื่องภายในของเราเอง
それから、
มือของท่านช่างยาวเสียจริงนะ
他家の内情にまで口を出すのであれば、
แม้แต่เรื่องตระกูลคนอื่นก็ยังยื่นมือเข้ามายุ่ง
私も勝手にあなたの意図を推察しても良いということですよね。
แล้วงั้นถ้าข้าคาดเดาถึงเจตนารมณ์ของท่านบ้าง ก็คงจะทำได้เช่นกันสินะ
あなたはただ勘定奉行と天領奉行の力が一箇所に集中することを避けたいだけ。
ท่านก็แค่ไม่ต้องการให้สำนักคานโจกับสำนักเทเลียวร่วมมือกัน เมื่อ ความสัมพันธ์ของทั้งสามฝ่ายเสียสมดุล
もしそうなれば奉行間の均衡が取れなくなり、だからもっともらしい理由を見つけて、
ก็จะคุกคามถึงสถานะของสำนักยาชิโร่ได้ ถึงยกอ้างเหตุผลใหญ่โตที่จะทำลายการแต่งงานของทั้งสองตระกูล
この婚姻はなかったものにしよう。
おや、あなたの目にはそのように映っていたのですね。
ที่ แท้ท่านก็มองเช่นนั้นเองเหรอเนี่ย จะให้พูดก็คงไม่ได้นะ
さすがと言うべきでしょうか。
ท่านใส่ใจต่อผลประโยชน์ของทั้งสามฝ่ายมากกว่าข้าเยอะเลยทีเดียว
三勢力に関する利害の配。
婚礼は必ず行います。
ข้าขอบอกท่านไว้ตามตรงเลยก็แล้วกัน
どのような手を使おうとも止めることはできません。
งานแต่งงาน ในครั้งนี้แต่งก็คือแต่งไม่อยากแต่งก็ไม่ต้องแต่ง
今頃は布告もされ、
เอ้ยไม่อยากแต่งก็ต้องแต่งเชี่ย
稲妻でその瓦版が飛び交っているでしょう。
โอ้ลิ้นพันไปหมดแล้ว ตอนนี้ติดประกาศไปเรียบร้อยแล้วและข่าวก็แพร่สะพัดไปทั่วเมืองอินซึมะแล้วด้วย
九条鎌地と柊千里が恋仲であったことは世間に知られていませんでした。
เดิมทีชาวเมืองก็ไม่รู้เรื่องความรักของคุโจคามาจิกับฮิรากิชิสโตะหรอก แต่ในตอนนี้ทุกคนคงรู้ไปทั่วแล้วล่ะ
ですが、今はもうこれが布告された時点で、
นับตั้งแต่ประกาศออกข่าวออกไปต่อให้เรื่องนี้ยังไม่เป็นจริง
たとえ婚姻がまだであっても、あとは時間の問題。
ยังไงก็ต้องเป็นจริงให้ได้
うん。
อ๋อที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
なるほど。やはり私の考えが足りていません。
ดูว่าถ้าข้าจะคิดผิดไปเองสินะ เฮ้อ
はあ、
ท่านเพิ่งจะรู้ตัวเหรอ
ようやくそれを思いし。
本当はあなたのことを
ตอนแรกข้าคิดว่าท่านจะเฉลียวฉลาดกว่าคนทั่วไปแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าข้าจะเข้าใจผิดไปมหันต์เลยล่ะ
そこらの人々よりは賢いと思っていたのですが。
神里綾人、
คามิสโตะน้อย
貴様！
กล้าดียังไง
もう言いたいことは終わりのようなので、
ท่านเดินหมากเสร็จแล้วข้าได้ถึงตาข้าแล้วสินะ
そろそろ私も
何が言いたい。
หมายความว่ายังไง
婚姻を結ぶことで
ท่านคิดจริงๆเหรอว่างานแต่ง
勘定奉行と天領奉行が一つになれると。
จะทำให้สำนักคานโจกับสำนักเทเลียวร่วมมือกันได้จริงๆนะ
実際、
เป็นไปได้หรือไม่
孤立するのは勘定奉行の方かもしれませんよ。
ว่าฝ่ายที่ถูกทิ้งจะเป็นสำนักคานโจเสียเองนะ
何？
さて、あなたとは大変有意義なお話ができましたので、
การคุยกับท่านช่วยประเทืองสติปัญญาให้ข้าได้เยอะเลยทีเดียวข้าพูดจบแล้วล่ะข้อตัวก่อนนะ
これで失礼します。
โคตรเจ็บอะจังหวะเมื่อกี้ เฮ้เดี๋ยวสิฉันยังไม่เข้าใจเลย
彼らが策を講じるのであれば、
พวกเขาก็มีแผนของตัวเองโชคดีที่ฉันเตรียมตัวมาก่อนอย่างที่ฉันบอกไปพวกเขาแสดงตัวออกมาจริงๆกลับไปดูสถานการณ์ที่อินสมากันเถอะ
私も無策で挑むわけにはいきません。予想していた。まずは稲妻城に戻って現状を確認しましょう。
แล้วฉันจะบอกรายละเอียดแผนให้คุณทราบ วาร์ปกลับเลยด้วยความรวดเร็ว กินน้ำเพิ่มพลัง บอกเลยว่าในเรื่องของ ayato นี่ยาวมากนะฮะอ่านจนผมต้องกินน้ำอะปกติผมไม่ต้องกินน้ำไม่ซ้ำอะ มาป้ายประกาศ
これ見て。勘定奉行の柊お嬢様と天領奉行の九条鎌地様が結婚するみたいよ。
ดูสิ คุณหนูใหญ่ตระกูลฮิรากิของสำนักแทคานโจกับคุณชายรองของตระกูลคุโจแห่งสำนักเทเลียวจะแต่งงานกันแล้วนะ ไม่มีคู่ไหนจะเหมาะสมไปกว่าคู่นี้อีกแล้วล่ะ
こ
ええ。
ฉันก็คิดเหมือนกัน
けど突然よね。
แต่ข่าวแต่งงาน
そんな雰囲気全くなかったし。
ที่มาแบบสายฟ้าแลบเลยก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นเคยรู้เลย
ああ、
อวยพรให้พวกเขาเถอะน่า
でもこの一歩を踏み出すのは
กว่าพวกเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ฉันว่าคงจะไม่ง่ายเหมือนกัน
そう簡単なことではなかったはずだ。
結婚式が行われるのはもう間違いないみたいだな。
วับ
結論を出すのは早計です。向こうはこの勢いに乗じて婚姻を推し進めるつもりなのでしょう。ならば、こちらは相手の計略の裏をかけばいい。ただ、それも九条鎌地の協力あっての話ですが。
สงครามประสาทสินะจังหวะนี้
皆様、
ทุกท่านยินดีต้อนรับจริงๆแล้วฉันเพิ่งได้ยินข่าวมาว่า
いいところにお越しくださいました。実は僕も今しがた耳にしたばかりなのですが、
ข่าวเรื่องงานแต่งงานของชาคาชิโตะถูกประกาศออกไปแล้ว
どうしてこんなにも急な発表がされたのでしょう。
แต่ทำไมถึงกระทันหันแบบนี้ล่ะ ฉันยังไม่เตรียมตัวเลย
それなんだけど。
เบื้องหลังของเรื่องนี้ค่อนข้างซับซ้อนน่ะ นี่แล้วก็เล่าให้ฟังเลยดี
なるほど。
รวบรัดดิ แบบนี้นี่เอง
まさか
ที่แท้ก็มีคนตระกูลต้องการฉวยโอกาสจากงานแต่งงานของฉันสินะ
僕たちの婚姻を利用しようとする者が現れる。
このまま婚姻を進めた場合、
การแต่งงานอาจจะไม่ส่งผลต่อท่านมากนัก
あなたに影響はさほどありません。
แต่พวกเราต้องคำนึงถึงสถานการณ์ของคุณหนูฮิรากิด้วย
しかし、柊様の方に
僕も
ใช่ว่าจะไม่เคยพิจารณาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้หรอกนะ
その可能性を考慮していなかったわけではありません。
แต่เราแต่งงานเพราะรักกันจริงๆแต่ข้าก็บอกกับเธอไปแล้วว่าจะปกป้องเธอให้ดีที่สุด
ただ、彼女と結ばれたいという思いの方が勝ってしまったのです。
ええ、お気持ちはお察しします。
ข้าเข้าใจความรู้สึกของท่าน ข้าขอโทษที่ต้องพูดตรงๆแต่เธออาจจะไม่ต้องการให้ท่านช่วยปกป้องก็เป็นได้
ただ失礼ながら、彼女は考えてもみてください。
พูดอีกอย่างก็คือ ถ้าท่านคิดว่าคุณหนูฮิรากิต้องได้รับการปกป้องของจากท่าน
あなたが彼女が守られなければ大変なことになると思った時点で、
จึงสามารถผ่านสถานการณ์ยากลำบากนี้ไปได้ นั่นก็เท่ากับว่าเธอสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปแล้วนะสิ
彼女は何か失っていることになるのではないでしょうか。
あ、そんな。
あなたを責めるつもりはありませんよ。
ข้า ไม่ได้จะตำหนิท่านหรอกนะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เราอยากจะปกป้องคนสำคัญ
大切な人を守りたいという気持ちは当然ですから。それに、
ข้ารู้ว่าท่านเป็นคนฉลาดและอ่อนโยนมาก
あなたはとても聡明で優しいお方。
ถ้าไม่ใช่เพราะความภาวะผวัง ท่านจะต้องคิดได้อย่างละเอียดรอบคอบแน่นอน
心配のあまり混乱さえしていなければ、あなたの愛する柊様は、
คุณหนูฮิรากิที่ท่านชอบนั้น เป็นคนรักอิสระอ่อนโยนเข้มขังเข้มแข็ง
きっと自立心が強く、優しく、決して屈しないお方なのでしょう。
ลิ้นแม่งพันไปหมดแล้วและเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว
しかし、
และเธอที่เป็นแบบนั้น
もし彼女がこのままあなたと婚姻を結べば、
นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เพื่อที่จะแต่งงานกับท่านแล้ว
これから先、
เธอจะกลายเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ได้โดยการพึ่งพาท่านเท่านั้น
あなたにもたれかかることになってしまいます。それでも
ถึงแม้
問題ないのでしょうか。
จะเป็นเช่นนั้นก็ไม่เป็นไรเหรอ แดกจุดครับจังหวะนี้
僕は
ข้าใช้หัวใจรักเธอ
心から彼女を愛しています。
และเต็มใจ
この身を捧げても
ทำทุกอย่างเพื่อเธอให้เธอมีความสุข
彼女を知ったからこそ、
เพราะแบบนี้
彼女が苦しむ姿はもちろん、
ข้าจึงไม่อยากให้เธอต้องทุกข์ทรมาน และยิ่งไม่อยากเห็นเธอถูกหลอกใช้อีกด้วย
利用される姿も見たく神里様のおっしゃる通りです。
ทาง ผู้นำสำนักเดชิโร่
僕の今までの考えは
ท่านพูดถูก พิธีของข้าก่อนหน้านี้เรียบง่ายและเห็นแก่ตัวเกินไป
あまりに稚拙で、ただ
แต่ตอนนี้ทุกอย่างคงสายไปแล้วล่ะ
もう手遅れなのではないでしょうか。
ประกาศที่ถูกติดไปทั่วเมืองแล้ว
すでにあちこ
私に策があります。
ข้ามีแผน แต่ว่าแผนนี้ต้องใช้คนเลวนะ
しかし、この策かまち様。
ท่านคุโจ ถ้าท่านทำตามแผนนี้ได้จริงๆแล้วก็
この策で私とあなたは悪役を演じ、
งั้นข้ากับท่านต้องแซงเป็นคนเลวและรับความเสี่ยงนี้
ある程度の危険に身をいかがなさいますか。
ท่านคิดว่าไงล่ะ
まだ挽回の余地があるのならば、
กรุณาบอกแผนของท่านมาเถอะ ขอแค่ยังมีทางที่จะแก้ไข
ぜひその策をご教授いただきたい。
私は勘定奉行のにこう伝えました。
ก็พอ ข้าบอกคนของสำนักคานโจไปว่าเรื่องงานแต่งงานคงไม่ทำให้สำนักคานโจกับสำนักเทนเรียวอยู่ร่วมกันเป็นปึกแผ่นได้หรอกตรงกันข้าม
この婚姻によって勘定奉行と天領奉行が一つになることはない。これは逆に勘定奉行を孤立させる計略である。
มันเป็นแผนที่อาจ จะแยกสำนักคานโจออกไปได้ด้วยซ้ำสิ่งที่เป็นสื่อ
この計略で柊家の力を弱めるには
ที่แค่สื่ออีกในก็คือการที่พวกเขาต้องการจะใช้ประโยชน์จากการแต่งงานมาทำลายความมั่นคงของตระกูลฮิรากินั้น
ある条件が必要です。それは天領奉行が婚姻について何も思わない。
กุญแจสู่ความสำเร็จอย่างสำนักเทนเรียวกลับไม่มีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับงานแต่งงานครั้งนี้เลย
そもそも女神霊の終結後、
แต่ถ้าลองมาสร้างสถานการณ์ว่า
天領奉行は勢力の弱まった勘定奉行に手を出すことも可能でした。
หลังจากคำสั่งล่าวิชั่น สำนักเทนเรียวคิดจะมาโจมตีสำนักคานโจที่อ่อนแอมานานแล้วแหละ
そのような行動を起こさなかったのは、
หลังจากที่ท่านเข้ารับตำแหน่งในสำนักเทนเรียวแล้ว
あなたが天領奉行の当主につき、
ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆอีกเลย
そして相手に柊様がいたからです。
นั่นก็เพราะว่าเป็นห่วงความรู้สึกของคุณหนูฮิรากิก็เท่านั้น
つまり、
สำหรับท่านแล้ววิธีที่สุดในการจัดงานแต่งงานกับคุณหนูฮิรากิให้เร็วที่สุด
あなたにとって最善とも言える手は、社奉行の指示を受け、
ภายใต้การช่วยเหลือของสำนักยาชิโร่
一刻も早く、それによって
ถ้าเรื่องราวดำเนินไปได้เช่นนี้ทั้งหมด
天領奉行の当主であるあなたは、
ในฐานะผู้กุมอำนาจสำนักเทนเรียวอย่างท่าน
もう何も心配をする必要がなくなります。
ก็จะไร้ซึ่งเหตุผล ไร้ซึ่งเหตุให้ลังเลอีกต่อไป
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
確かに今の状況に合った巧妙な策と言えます。
เข้ากับสถานการณ์จริงๆ ฉลาดแยบยลนัก ฮิรากิชิโตะก็จะกลายเป็นคนที่ขาด ไปไม่ได้เด็ดขาด
そうです。
ใช่จุดประสงค์ของเราก็คือเปลี่ยนจุดยืนของคุณหนูฮิรากิ
我々の狙いは、柊様の立場を変えることにあります。
ทำให้เธอเปลี่ยนจากภาระที่ต้องผลักไสเป็นล่ม
早々に彼女を
ที่ขาดไม่ได้
追い出すべき足で、そうすれば、
การเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้สำนักเทนคานโจของคุณหนูฮิรากิมั่นคงขึ้นมากขึ้นด้วย
勘定奉行での柊様の地位も確保できるでしょう。あの者たちがこの一件の背後にある組織網に気づいたとき、
เมื่อคนพวกนั้นรู้ เบื้องหลังของเครือข่ายความสัมพันธ์ทั้งหมด
婚姻を阻止するため、
พวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อยุติการแต่งงานครั้งนี้
あらゆる手段を講じるはず。彼らが作り上げた障害は、
ส่วนปัญหาที่พวกเขาก่อขึ้น
彼ら自身の手で解決してもらえばいい。
ก็ทำให้เขา ก็จะให้เขาไปจัดการด้วยตัวเองแล้วกัน
承知しました。
ข้าเข้าใจแล้วล่ะ
うん。
เครือข่ายสำคัญซับซ้อนจังแฮะ
組織網がうんたらかんたらって、
ฟังไม่รู้เรื่องเลย คุณบอกมาเลยดีกว่าว่าจะให้ไพมอนกับรัฐทานทำอะไรบ้าง
もう複雑すぎてわけ。
となれば、
เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรื่องราวเบื้องหลังจะไปถึงหูของคนสำนัก
事の背景が勘定奉行の耳に無事届くようにしなければなりません。
คานโจจริงๆหรือเปล่า
私と話をした松浦様も、
ท่านมัตสึระ ที่คุยด้วยก่อนหน้านี้ตั้งสติได้
今頃は落ち着きを取り戻し、
ก็
起こりうる事態を考えているはず。
คงจะเริ่มกังวลกับและเฝ้าระวังอันตรายต่างๆแล้วล่ะ
彼は間違いなく
เมื่อเป็นอย่างนั้นข้าต้องส่งสายแฝงตัวไปในเมืองอินาซึมะแน่นอน
稲妻城内に偵察を多数送り込みます。
เขาจะต้องส่งสายแฝงตัวเข้ามาในเมือง
我々はそのものを利用し、偽の情報が育つようにするのです。
อินาซึมะแน่นอนสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำให้คนที่แฝงตัวเข้ามากลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของข้อมูลเท็จ
鎌地様、
ท่านคุโจมีงานบางอย่างที่
あなたのお力もお貸しください。
คงต้องให้ท่านไปจัดการ โคตรยาวลิ้นพันไปหมดแล้ว
そろそろ頃合いですね。
ใกล้ถึงเวลาแล้วนินจาของฉันระบุตัวของสายที่แฝงตัวคนหนึ่งได้แล้ว
私の忍びが彼の放った偵察を1名特定しました。
ทุกท่านเราไปดูกันเถอะว่าอีกฝ่ายจะหลงกลไหม มาสงครามประสาท ตอนนี้ผมก็ยังงงๆนะฮะเดี๋ยว อัดเสร็จต้องไปดูย้อนอีกรอบหนึ่ง อ่านแล้วงงจริงว่ะ
あの者が松浦家の統率です。
คนนั้นคือสายของตระกูลมัตสึระ
気づかれないよう
เราแอบตามหลังเขาก็แล้วกัน
彼の後をつけましょう。
ระวังให้ถูกจับได้เป็นเด็ดขาด stealth วะ โคตรชอบเลยนะ ผมอยากให้มันแบบมีอีเวนต์แบบ stealth แบบ stealth ล้วนไปเลยอะ
おい、見たか？今、九条鎌地様が人を大勢引き連れて、ここを通ったよな。
最近公表された婚姻と関係あるんじゃないかしら。
そうかもしれないが、婚姻であんなに焦ることはないだろう。それに、眉を潜めていたようにも見えた。
ปีนไม่ได้ทางนั้น
部下にいろいろと命令もしていたようだし、そこまでする必要があるだろうか。
ไปแล้ว เอ้ย อะไร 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 เห็นอะไร ไม่มี ไม่มี ไม่เห็น
天領奉行の人間が両家の婚姻の件で離島へ行ったみたいだな。しかもかなりの人を引き連れていた。全部で100人は超えてたんじゃないか。
どうもきな臭いな。面倒なことが起きたりしないだろうか。九条鎌地様が単に心配性なだけであればいいが。
婚姻の件は広まったが、旦那様が心配していたことが的中したのかもしれない。新婦を迎えるだけであれば、あんなにも人はいらないはず。状況を確認しなければ。
あいつ、どっか行ったみたいだぞ。
予想通りです。ついて。
อ่ะ กำลัง stealth สนุกสนุกเลย
おお、
โอ้ถ้าไม่มีคนของสำนักเทเรียวอยู่เยอะจัง
天領奉行の人が
この通りで何か起きたのでしょうか。
ขอโทษนะเกิดอะไรขึ้นกับประตูถนนสายนี้งั้นเหรอ
僕は商人なのですが、
ฉันเป็นคนมาทำมาค้าขายนะ
気づいたらこのような厳重な警備が敷かれていたもので、
ถนนเส้นนี้มีการคุ้มกันแน่นหนาไปหมดฉันรู้สึกกลัวนิดหน่อยนะ
少し。
いえ、ご心配なく。
อ๋อ ไม่ต้องห่วง ผมเชื่อว่าคุณคงจะได้ยินข่าวกับท่านที่ท่านคุโจคามาจิกับท่านคุณหนูฮิรากิ
すでにご存知かと思いますが、九条鎌地様と柊千里様が
ชิสโตะจะแต่งงานกันเร็วๆนี้แล้วสินะ
近々婚姻を結ばれ、そこで九条様は
ท่านคุโจจะตั้งใจพาคุณหนูฮิรากิมายังเมืองอินาซึมะ
柊様を予定より早く稲妻城へ。
ในไม่ช้านี้นะ อย่างนั้นเหรอ
そんなことが。
ここにいる皆は
พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่จะปูทางให้คุณหนูฮิรากิ
柊様のためにその道を守っています。我々だけでなく、
ไม่ใช่แค่พวกเราหรอกนะ ถ้าคุณไปต่อพวกคุณจะได้พบกับคนของนักเทเรียวมากขึ้น
この先にも天領奉行の者が大勢待ち構えており、その全員が
หน้าที่ของพวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละ
同じに。
その、
แบบนั้นจะไม่เกิน
僕が言うのもあれですが、いくらなんでも張り切り。
เรื่อง เกินเบอร์ไปหน่อยเหรอ
いえ、
แบบนี้ถึงจะแสดงให้เห็นว่าท่านคุโจให้ความสำคัญกับคุณหนูฮิรากิมาก
こうすることで、九条様が柊様を重要視していると世間に見せつけているんですよ。
ท่านหวังว่า จะสามารถรักษามาตรฐานสูงสุดเอาไว้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบ
九条様は最初から最後。
そうだったのですね。
ฉันเข้าใจแล้วขอโทษที่มารบกวนนะ
すみません。
แย่แล้ว
なんてことだ。
เหมือนกับที่นายท่านคาดไว้ไม่มีผิด
旦那様が懸念していた点があの者たちは通りを護衛していると言っていた。
คนพวกนี้บอกว่ากำลังคุ้มกันถนนอยู่ถ้าท่านไม่ยอมปล่อยคุณหนูฮิรากิไปแล้วก็พวกมันจะต้องบุกเข้าไปที่ลิโต้ในไม่ช้าแน่
もし旦那様が柊様を手放さなければ、この男たちはいずれ、いや、柊様が離島から離れれば、
ไม่สิ ถ้าคุณหนูฮิรากิจากไป งั้นคนพวกนี้ก็จะยังมีเหตุผลที่จะบุกเข้าไปนะสิ
彼らが押し寄せてくる可能性がより増すかもしれない。
ถ้าต่อสู้กับสำนักเทนเรียว
天領奉行を相手に
นายท่านคงไม่มีโอกาสชนะเลยในตอนนี้นะ
今の旦那様では勝て、すぐに戻って報告しないと。
ต้องรีบกลับ ไปบอกนายท่านเดี๋ยวนี้
あいつ逃げ
เขาไปแล้วล่ะ
てったぞ。
ตกใจจนหน้าซีดหมดแล้ว
これで仕掛けは十分。
ท่านี้ก็เรียบร้อยไม่ได้ถูกหวานไปแล้วบรรยากาศในวันนี้และความสงสัยที่เริ่มพอกพูน
膨れ上がる疑心暗鬼は恐怖を育てる養分となるでしょう。
ต่างจะกลายเป็นสารหล่อเลี้ยงความหวาดกลัวทั้งหมด
あとはそれが成長し熟すのを待つだけです。
หลังจากนั้นก็แค่รอให้มันเติบโตและหมักหมมไว้ สิ่งที่ไม่น่าไว้ใจที่สุดก็คือความสงบก่อนจะเกิดพายุนี่แหละ
嵐の前の静けさこそ、も
あいつら
พวกเขาจะยอมรับผิดแต่โดยดีจริงๆเหรอ
おとなしく過ちを認める。
気になるのであれば、
ถ้าสงสัยแล้วก็อีก 2วันพวกคุณก็จะไปดูสถานการณ์ของตระกูลฮิรากิที่ลิโต้สิ
2 日後また離島へ来て、柊家の状況を確認するといいです。私は他にもいろいろと公務があるので、
จะมีเรื่องที่ต้องจัดการอีกมากมาย เพราะงั้น
ひとまずここで身を引くとします。
ฉันจะพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะ
駒はすでに動きました。
อีกอย่างหมากตัวนี้ถูกวางแล้ว พวกเขาจะต้องยอมแพ้และยอมจำนน
彼らが投降するのも時間の問題でしょ
ในไม่ช้าก็เร็วแน่ คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
う。ええ。
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันจัดการเรื่องแบบนี้นะ
このような手を使うのはない。では皆さん、
งั้นไปเจอกันใหม่นะทุกคน
またお会いしましょう。
ฉันหวังว่าฮิรากิชิโตะ
柊千里が幸せになることを心から願っています。
จะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้นะ
言っちゃったぞ。
เขาไปซะแล้ว เรื่องทุกอย่างจะเป็นอย่างที่เขาคิดไว้จริงๆเหรอ
本当にあいつの予想通りになんのかな。
รอให้ดูจนจบกันก่อนดีกว่า
おう、おいらも同感だ。
ฉันก็เหมือนกัน งั้นอีก 2-3 วันพวกเราไปดูที่ลิโต้กันเถอะ
2 日後また離島に来たね。